สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้นะคะแปลกออกไปนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะจะมาเป็นรูปภาพนั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะมาเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าองค์หญิงทอฝันไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ตั้งแม่เลยแหละแม่พันธุ์เลยนะคะ ต้นแรกเมื่อกี้สามร้อยนะคะ ส่วนต้นนี้สองร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชมค่ะ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ ใครชอบนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ที่คือฝ้ายขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้นายทองเหม็น นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ตั้งแม่หมดเลยนะคะ สีสวยๆให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นชัดๆเลยนะคะ ว่าสีเขาเป็นแบบไหนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัดมาที่อสงไขยหน้าชมพูชมพูนะคะ ต้นนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ใครที่ชอบไม้ชมพูหวานเจี๊ยบนะคะ ต้องอสงไขยหน้าชมพูแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นอากัดชมพูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นชมพูกัดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับอสงไขย โดยปกติอสงไขยเขาจะป้ายสีเขียวเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะแล้วก็กัดสีชมพูบนใบแบบนี้นั่นเองนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศเหมือนเดิมนะคะสำหรับค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมาเหมาซื้อครบห้าร้อยส่งให้ฟรีไปเลยค่ะ ถัดกันมานะคะคือบอนสีเจ้าขุนนะคะ เจ้าขุนนี่ต้นใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์ตั้งแม่นะคะ ต้นนี้นะคะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เจ้าขุนเป็นบอนแบบคลีนๆนะคะ แบบด่างๆขาวๆแล้วก็กัดสีชมพูนะคะ พื้นสีเขียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้แพร่หลายนะท่านผู้ชมคะสำหรับเจ้าขุนนะคะ ต่อมานะคะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ตัวนี้ไซส์ตั้งแม่เลยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันสองต้นนะคะ อันนี้คือต้นที่หนึ่งนะคะ ดารานพรัตน์สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งค่ะท่านผู้ชม อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นบอนดารานพรัตน์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะใหญ่ ใหญ่ทั้งคู่เลยค่ะ ต้นนี้ก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ใครอยากได้ไปตั้งแม่นะคะ ก็เอาชุดนี้ไปได้เลย เพราะว่าใหญ่แล้วไม่ต้องรอนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาล้นกระถางแล้วนะคะ ต่อมาคือมณีล้อมเพชรแผงนะคะ ตัวนี้นี่จะเป็นตัวแผงจะพื้นเขียวแล้วก็ด่างๆแบบนี้นะคะ โอ้ยแต่ละต้นนี้ท่านผู้ชมซื้อไปเอาไปรอหน่อเลยนะคะ เพราะว่าไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยสำหรับคลิปนี้นะคะมณีล้อมเพชรแผงต้นนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะคะสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะคือเทพเทวานะคะต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะพื้นป้ายสีแดงนะคะ พื้นสีเขียวเข้มนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับเทพเทวานะคะ ใครชอบนะคะก็เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ถัดออกมานี่โอ้โหต้นนี้ไม่ต้องพูดถึงโคตรระใหญ่นะคะ ชื่อว่าโชคล่ำซำนะคะ เหลือต้นเดียวแล้วด้วยนะคะสำหรับไซส์นี้สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสามร้อยบาทนะคะ เอาไปรอหน่อได้เลยนะคะ ใหญ่มากจริงๆนะท่านผู้ชมค่ะสีจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสามร้อยบาทสำหรับโชคล่ำซำนะคะ เอาไปไว้ที่บ้านนะคะ โชคก็จะแบบล่ำซำกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะคือบอนสี นางพญานะคะ ใครมีรัศมีเงินแล้ว พรหมพิมานแล้ว อัปสรสวรรค์แล้ว ยังไม่มีนางพญานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าใบเขาเนี่ยจะมีความต่างกันนะคะ หูเขาจะชิดๆแบบอุ้มๆหน่อยนะคะ ต้นนี้ป้ายสีเขียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปเทียบกับรัศมีเงินได้เลย ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ได้ไซส์ตั้งแม่ไปแล้วค่ะต่อมาเก้าทับไซส์แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่มากเลยค่ะ ต้นนี้สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมขาเปิดด่างมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มันใหญ่มากจริงๆค่ะท่านผู้ชม ถ้าใครที่ชอบไม้ใหญ่ เลี้ยงไม้แบบ ไม่ค่อยรอดนะคะ ก็แนะนำเลย เพราะว่าชุดนี้จะเป็นชุดไซส์ตั้งแม่นะคะ ไซส์ใหญ่เลยนะคะ แต่ราคาเนี่ยร้อยต้นๆก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ มีแซมตรงนี้นะคะ คือโชคล่ำซำสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบ บอนอยากได้แต่อยากได้ต้นเล็กนะคะ มีต้นเดียวนะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ต้นนี้โชคล่ำซำนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะ โชคล่ำซำของเรานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ที่ฝ้ายขึ้นไว้ให้เลย ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะลง คิว อาร์ Code ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ <laughs> ต่อไปค่ะท่านผู้ชม ใครชอบไม้ป้ายนะคะ ชื่อว่าเทเวศนฤมิตค่ะ เทเวศนฤมิตต้นนี้นี่แผงมาจากเทพเทวฤทธิ์นะคะ คือเขาจะมีความเข้มขลังมากกว่า คือด้วยความที่สีเขาเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยมันจะเขียวอ่อนใช่ไหมคะ เทพเทวฤทธิ์ อันนี้มันจะเขียวออกเข้มๆหน่อย แล้วก็จะป้ายออกแดงออกเลือดหมูเข้มๆหน่อยนะคะ ต้นนี้นะคะสองร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม เทเวศนฤมิตนะคะ ใครชอบนะคะ เอาไปปลูกได้เลยนะคะสองร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมแนะนำเลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าบอนสีเจ้าสาวนะคะ เพราะว่าเขามีความป้ายสีชมพูหวานละมุนละมุนมากๆเลยค่ะ ต้นก็ใหญ่นะคะ เอาไปรอหน่อได้เลย ฝ้ายจะย้ำเสมอเพราะอะไร เพราะว่าไซส์เขาเนี่ยนะคะ เป็นไซส์ใหญ่จริงๆนะคะ ตั้งแม่ได้เลย เอาไปอัพกระถางรอหน่อนะคะ ตัวนี้นะท่านผู้ชมต้นละสามร้อยบาทนะคะสำหรับเจ้าสาวต้นที่หนึ่งนะต้นนี้นะคะ แนะนำเลยท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าใหญ่แล้วก็อยู่ในราคาที่แบงค์ร้อยสามใบนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะสำหรับเจ้าสาวนะคะท่านผู้ชม ต่อไปนะคะจะเป็นเจ้าสาวต้นที่สองค่ะท่านผู้ชมค่ะก็สวยเหมือนกันนะคะต้นนี้ค่ะต้นนี้ก็เจ้าสาวต้นที่สองใครอยากได้ก็ระบุต้นมาให้ฝ้ายก็ได้หรือจะให้ฝ้ายเลือกให้ก็ได้นะคะเพราะว่าสวยทั้งหมดอยู่แล้วสวยทั้ง คือสวยยกเซตเลยนะคะทั้งฟอร์มเอยอะไรเอยป้ายเอยนะคะ สำหรับเจ้าสาวก็สามร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปค่ะพันท้ายนรสิงห์เหลือหนึ่งต้นนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพันท้ายนรสิงห์นะคะใครสนใจก็ เดี๋ยวไฟจะส่งให้มีรอบส่งวันเสาร์รอบส่งวันจันทร์วันอังคารแจ้งไฟได้เลยนะคะว่าจะเอารอบส่งวันไหนอันนี้พันท้ายนรสิงห์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหลือหนึ่งต้นเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหลวงตาเมืองค่ะหลวงตาเมืองต้นนี้นะคะใหญ่ๆกันไปเลยนะคะต้นนี้สามร้อยบาทไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะเปิดๆเลยนะท่านผู้ชมค่ะ ต้นนี้หลวงตาเมืองไซส์ตั้งแม่นะคะด่างเปิดๆออกมาแล้วสามร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะสามร้อยบาทหลวงตาเมืองนะคะ อ่าวันนี้มีมาฝากไม่เยอะนะคะเดี๋ยวก็ถ้าใครรอบอนสีจัดเซตก็รอได้นะคะเดี๋ยวจะมีด้วย อ่าต่อไปค่ะคือรัศมีเงินต้นนี้นี่ cheer up เลยเพราะว่าเหลือหนึ่งต้นนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทป้ายโหดกว่านี้ก็คงจะมีนะคะแต่ว่าต้นนี้ก็โหดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นนี้นะคะรัศมีเงินป้ายเขียวเข้มๆใบเลื่อมๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะสวยจริงๆนะคะทั้งฟอร์มเอ่ยป้ายเอ่ยนะคะแล้วก็ขนาดไซส์นี่ คืออัพกระถางได้แล้วนะคะเขาล้นแล้วนะคะเก้งก้างแบบล้นกระถางแล้วท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเทพเทวฤทธิ์ไซส์ตั้งแม่ค่ะไม้ตัวนี้นี่ อ่าหน้าตาแบบมีอายุแล้วนะท่านผู้ชมค่ะเอาไปรอหน่อได้เลยต้นนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับเทพเทวฤทธิ์ป้ายแดงโหดๆสวยๆนะท่านผู้ชมค่ะใครยังใครมีเท้ารำไพมีมหาชัยแล้วนะคะยังไม่มีตัวนี้จัดเลยค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปเท้าหิรันพนาศูนย์บอนสีแบบ คือ บอนสีเก่าโบราณหน่อยนะท่านผู้ชมมีนานแล้วนะตัวนี้เท้าหิรันพนาศูนย์หลายๆบ้านคงมีกันแล้วนะคะแต่ถ้าบ้านไหนยังไม่มีตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเท้าหิรันพนาศูนย์ป้ายสีแดงแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นบอนสีเท้ารำไพไซส์บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มนะคะแต่ราคาบิ๊ก ไม่บิ๊กเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับเท้ารำไพตัวนี้มีหลายต้นมีสำรองด้วยนะคะ ใบเขาจะเป็นพื้นสีเขียวป้ายสีแดงนะคะ ต่อไปนะคะ นางรากสดเทวีไซส์ตั้งแม่ค่ะ ตัวนี้ก็มีสำรองนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความใหญ่โตนะท่านผู้ชมค่ะ นางรากสดเทวีต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พื้นสีเขียวป้ายสีแดงก้านแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ และปิดท้ายกันด้วยต้นเพชรบ้านประทุมนะคะ เพชรบ้านประทุมนี่บอนที่มีเสน่ห์อีกตัวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็
Nine nine.
อ่าชื่นชอบนะคะ โทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะฝ้ายเตรียมรับยอดอยู่นะคะ วันนี้ก็จบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ